ฉีกทุกภาพจำของสัปเหร่อกับเจ้าหญิงแห่งวงการเผาศพ
เป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับงานศพมาแต่ไหนแต่ไร
ใกล้ชิด ค่ะ
แต่มันอะไรกันเธอไปมาไม่เป็น
ก็ไม่รู้ไปไงหลงไหลแต่ตอนเด็กๆชอบคือครูให้วาดรูปส่งก็จะวาดเป็นรูปงานศพโลงศพอย่างเงี้ยแต่คือชอบจริงนะแต่ก่อนที่ยังไม่ได้เริ่มเข้าวงการใช่ไหมอยากจะหยุดเรียนเพราะเหตุจะไปงานศพคือต้องบวชหน้าไฟ ขอเขาบวชเลยเพื่อจะไปจูงศพ <laughs> แล้วก็บ้านไปถุนมันเป็นน้ำก็มีพวกปลาตายบ้างอะไรบ้างก็เก็บเอามาแช่เย็นก่อนแล้วเย็นก็เอามาเผา
เดี๋ยวนะเผากินเป็นปลาเผาหรือว่า
เผาเลยมีเมนเอาเมนเล็ก
เผาศพ อยู่พิจิตร
ๆอยู่พิจิตร
ทำไมถึงขนาดต้องมาดู
คืออยากมาเห็นประเพณีเขาว่ามันเหมือนของเราไหมพิธีกรรมพิธีการ กว่าจะไปประยุกต์ใช้คนกว่าจะยอมรับก็นานเหมือนกันเบ็ดเสร็จที่เราจบคือเจ้าภาพก็คือมีหน้าที่พูดง่ายๆคือร้องไห้กับรับซองอย่างเดียว
ตีสิบเดย์เสาร์นี้บ่าย 3 โมง